รีวิว Kachina ตัวละครแจกฟรีประจำ patch ห้าจุดศูนย์ ตัวละครนี้น่าปั้นขนาดไหน กระโดดทำ damage จึงจึงจึงแบบนี้ skill ของเขาเนี่ยเป็นยังไง มาวิเคราะห์ตัวละคร การเล่น กลุ่มดาวอาวุธ artifact และไปดูทีมที่เล่นได้ของตัวละครอย่าง Kachina กันครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวตัวละครอย่างน้อง Kachina กัน บอกเลยว่าในเรื่องของความน่ารักของตัวละครตัวนี้ แพ้ทางเต็มๆเลยครับ แต่คลิปนี้ครับเราจะมาว่าด้วยความสามารถ gameplay ของตัวละครนี้กัน ซึ่งจากที่ผมลองเล่นนะครับ จากภาพรวมเนี่ยก็เป็นตัวละคร damage ธาตุหิน ตัวเขาเองครับมี damage แบบเล็กน้อย วาง skill เป็นหินนอกสนามเรื่อยๆได้ มีการเล่นกับผลึกได้ด้วย มี buff อีกนิดหน่อย แต่มันก็ยังมีแต่อีกหลายแต่สำหรับตัวละครอย่าง Kachina ครับ เราไปดูกันเลยครับว่าตัวละครนี้เป็นยังไง
Your footsteps told me you were coming. <laughs> By the way, would you like to visit my home sometime? There are a lot of legends about heroes in Natlan. You've been to a bunch of countries in Teyvat.
เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับสำหรับ status พื้นฐานของ Kachina ตัวละคร Kachina เนี่ยจะเป็นธาตุหินสี่ดาวถือหอก โดยเขาเนี่ยจะมีความโดดเด่นเรื่องของการใช้ค่าพลังป้องกันครับ การเติบโตของ Kachina จะเป็นโบนัสหิน item อัพ Kachina ต่างๆ ก็ตามนี้ได้เลยครับ ส่วน status ที่เพื่อนๆจะเห็นกันในคลิปนี้นะครับผม Kachina ของผมจะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง มีอัตราคริความแรงคริ หกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ มีฟื้นฟูพลังงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็มีโบนัสหินพร้อมครับ อาวุธเนี่ยใส่เป็นประจำตัวนะครับผมสำหรับอาวุธ Kachina เนี่ยไม่ค่อยมีหอกไหนที่ส่งเสริมพวกสายป้องกันเท่าไหร่นะครับผมเต็มที่ก็ใส่พวก cri ต่างๆ โดยผมเนี่ยเชียร์ไปเลยครับว่าอาจจะไม่ต้องเน้น damage น้องมากนักนะครับอาวุธก็เลยใส่เป็นตัวของหอก craft ของเมือง Natlan หรืออีกแบบหนึ่งก็จะไปใส่เป็นฟาโวเลยก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะไปเพื่อฟื้นฟูพลังงานช่วยทีมครับ ส่วนในฝั่งของ Artifact นะครับผม flag ที่กึ่งไปทางตัว sup นะครับที่ดีเลยก็จะเป็น flag ของเซตใหม่ flag วิญญาณราตรีปะทุครับเขาเนี่ยจะได้ฟื้นฟูพลังงานตัวเองเรื่อยๆ แถมยังมีเรื่องของการบวกโบนัสธาตุเนี่ยเสริมให้กับทีมได้ด้วยครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับผมที่จะเชียร์ก็กึ่งกึ่ง sup นิดนึงก็อย่างอาคาอิกเพตตาแบบนี้ มีโบนัสหิน แล้วถ้าเกิดว่าเก็บผลึกเนี่ยก็จะได้ buff ให้กับธาตุที่เกี่ยวข้องครับ โดยส่วนของนาฬิกาเนี่ยจะเป็นพลังป้องกันหรือว่าฟื้นฟูพลังงานถ้วยเป็นโบนัสหินหรือพลังป้องกัน หมวกเป็นอัตราคริหรือว่าความแรงคริครับ โดย Kachina เนี่ยผมเชียร์ให้เล่นประมาณ สอง สายด้วยกันนะครับผมก็คือเป็น damage นิด นิดๆใช้คำว่านิดนิดจริงๆ ใครอยากเอาเล่นน้องเป็น damage เนี่ยก็ทำอัตรา crit ความแรง crit เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือว่าอัตราส่วนเป็น หนึ่งต่อสอง อย่างที่ผมทำเนี่ยก็เป็น หกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ที่เหลือก็จะไปลงพลังป้องกัน และอีกค่าหนึ่งที่เรียกว่าถ้าเกิดจะวน skill ulti ใช้นะ ถือว่าสำคัญมากๆเลยครับ Kachina เนี่ยต้องการฟื้นฟูพลังงานพอสมควร ก็อาจจะต้องทำที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกบวกได้เลยครับ ถ้าใครไม่ได้ใส่ตัวของเซต Artifact ใหม่ Cinder City เนี่ยทุกคนอาจจะทำฟื้นฟูพลังงานที่มากกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แบบนี้ได้เลยครับ Artifact ของผมในคลิปนี้นะครับจะเป็น Archaic Peta ดอกไม้ ขนนก นาฬิกา ถ้วย แล้วก็หมวกครับ ส่วนในฝั่งของกลุ่มดาวนะครับผมจะอัพเป็น ซี สอง และเดี๋ยวจะมีหัวข้อกลุ่มดาวอธิบายเพิ่มเติมนะส่วนพรสวรรค์นะครับผมอัพเป็น สี่เก้าเจ็ด อันนี้นำที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวของ skill ธาตุนะครับ ถัดมาครับเรามาเอา Kachina ลงสนามกันดีกว่าครับขอเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนเลยอันนี้เป็นการโจมตีต่อเนื่องไปข้างหน้าไม่มีอะไรพิเศษครับ มาดู skill ที่โดดเด่นของเขากันดีกว่าครับสำหรับตัวของ skill ธาตุของเขาจะเป็นการเรียกน้องลูกข่างออกมาพร้อมกับเข้าสู่สถานะพรวิญญาณราตรีครับแล้วจะมีพรวิญญาณราตรีอยู่ข้างๆตัวละครนะครับซึ่งเจ้าวิญญาณราตรีนี้จะเป็นตัวกำหนดครับว่าลูกข่างของเราเนี่ยจะอยู่ได้นานขนาดไหนโดยเจ้าลูกข่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเรียกออกมาเฉยๆแล้วปล่อยมันทิ้งเอาไว้ตัวลูกข่างเนี่ยก็จะค่อยๆกระโดดทำ damage ไปตึงตึงตึงแบบนั้นนะครับผมหกครั้งด้วยกันซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยพรวิญญาณราตรีของเราก็จะค่อยๆลดลงไปครับพอหมดปุ๊บลูกข่างก็จะหายไปโดยความต่อเนื่องของ skill ธาตุนี้จะไม่ค่อยถี่มากนักนะครับผมและก็ตัวของ cooldown หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยลูกข่างหายไปแล้วจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆแปดวินาทีซึ่งถือว่านานพอสมควรเลยครับแต่ลูกข่างของเราครับยังไม่หมดลูกเล่นแต่เพียงเท่านั้นครับเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถกด skill ธาตุได้อีกหนึ่งครั้งตอนที่มีลูกข่างอยู่ในสนามเพื่อนๆเนี่ยจะกระโดดขึ้นไปขี่ตัวของลูกข่างตัวนี้ครับหรือว่าจะกดอีกทีก็จะลงมากดไปหลายๆทีก็กระโดดขึ้นกระโดดลงแบบนั้นซึ่งการขี่ลูกข่างเนี่ยเพื่อนๆจะใช้ในการเคลื่อนที่ก็ได้หรือเพื่อนๆเนี่ยจะเร่งจังหวะในการทำ damage ก็ได้กระโดดขึ้นไปจากเดิมที่ระยะห่างของการทำ damage ลูกข่างจะค่อนข้างไม่ถี่มากนักพอเรากระโดดขึ้นไปเนี่ยเราก็กดโจมตีปกติรัวๆครับจะเป็นการทำ damage อย่างต่อเนื่องนะครับผมกระโดดแบบจึงดึงดึงแบบนี้หกครั้งด้วยกันซึ่ง damage เนี่ยก็จะแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กนะครับผมแบบทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะส่วนตัวของ damage แบบที่กระโดดขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย แบบนี้ครับโดย damage ทั้งหมดนี้จะแรงตามค่าพลังป้องกันนะครับและวงของ skill เนี่ยเป็นรอบๆตัวไม่กว้างมากนักนะครับ นอกจากนี้ครับในตัวของ skill ลูกข่างนี้เราสามารถทิ้งเอาไว้ในสนามได้นะครับโดย gameplay ที่เราจะใช้บ่อยๆเนี่ยก็คือการกดลูกข่างแล้วก็สลับตัวออกแบบนั้นครับซึ่งลูกข่างเนี่ยก็จะทำ damage ทั้งหมดหกครั้งเหมือนเดิมโดยเราเนี่ยจะสังเกตจากพรวิญญาณราตรีของ Kachina ได้ที่หลอดเลือดด้านข้างนะครับค่าพรวิญญาณราตรีเนี่ยจะย้ายไปถูทางขวามือนะครับใต้หลอดเลือด ถัดมาครับมาที่ skill ulti กันบ้างพอกดใช้เข้าไปปุ๊บ Kachina ครับจะเรียกลูกข่างสะเทือนฟ้าออกมาสร้าง damage เป็นวงกว้างเลยครับสร้าง damage แล้วก็กระแทกลงไปแรงๆหนึ่งที damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แบบนี้โดยหากเพื่อนๆเนี่ยมีวงของ skill ulti อยู่นะครับผมในพื้นที่นี้หากเพื่อนๆกระโดดขึ้นไปขี่ลูกข่างแล้วก็ทำ damage ใน skill ธาตุระยะของ skill เนี่ยก็จะกว้างขึ้นมาอีกนิดนึงครับและเจ้าพื้นที่วงลูกข่างตรงนี้ที่เป็นพื้นที่กว้างๆตรงนี้จะอยู่ สิบสอง วินาทีนะครับในตัวของ ซี ศูนย์ เนี่ยจะแค่ทำให้ตัวของ skill ธาตุกว้างขึ้นเท่านั้นครับ cooldown ของ skill ulti อยู่ที่ สิบแปด วินาทีพลังงานธาตุ เจ็ดสิบ หน่วยครับ ถัดมาครับเรามาเติมลูกเล่นให้กับ Kachina ด้วยพรสวรรค์ติดตัวกันครับพรสวรรค์ติดตัวแรกครับหากในทีมของเรามีการทำ damage ธาตุเกิดขึ้นแล้วในทีมของเรามีตัวละคร Natlan อยู่จะเกิดวิญญาณราตรีปะทุครับเป็นวงรอบๆจอออกมาแบบนี้ซึ่งจะทำให้ตัวของ Kachina ได้รับโบนัสความเสียหายธาตุหิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง วินาทีซึ่งอันนี้ก็เหมือนว่าได้ง่ายๆแบบนั้นเลยครับ พรสวรรค์ติดตัวถัดมาความเสียหายลูกข่างสะเทือนฟ้าทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังป้องกันครับก็เรียกว่าทั้งหมดแรงตามพลังป้องกันนั่นแหละ และพรสวรรค์ติดตัวถัดมาครับอันนี้เป็นของเล่นของเมือง Natlan อยู่แล้วก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่วิญญาณราตรีของเราหมดลงแล้วเราอยู่ในตัวของเมือง Natlan นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีหลอดด้านบนเลือดตัวนี้เราจะเรียกว่าโฟจิสตัน Kachina จะเปลี่ยนสลับไปใช้หลอดนั้นครับซึ่งพออยู่ในเมือง Natlan แล้วนะครับผมเราจะทำ damage เนี่ยได้แบบ ยี่สิบ ทีเลยครับสำหรับกระโดดจากเดิมเนี่ยที่กระโดดได้เพียงแค่หกทีเนาะถ้าเกิดว่าอยู่นอกเมืองพออยู่ในเมืองเนี่ยกระโดดเข้าไปรัวๆเลยครับผมยังไม่พอครับสำหรับการสำรวจหากเราเนี่ยกำลังปีนเขากำลังวิ่งกำลังเคลื่อนที่ต่างๆเพื่อนๆจะสังเกตว่าที่ Kachina เนี่ยจะมีสีเหลืองๆส้มๆหากเพื่อนๆเนี่ยคลิกเข้าไปตรงนั้นนะครับสลับไปเป็น Kachina ก็จะเข้าสู่พรวิญญาณราตรี Kachina เนี่ยจะออกมาขี่ลูกข่างเลยครับเอาไปต่อเนื่องทำ damage ก็ได้หรือจะเอามาวิ่งก็ได้เพื่อนๆจะทำแบบนี้ได้ทุกๆสิบวินาทีนะครับและนอกจากนี้ Kachina ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาไปใช้ปีนเขาเอาลูกข่างปีนเขาแบบนี้จะใช้พลังกายลดลงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับปีนได้นานมากๆปีนได้สูงมากๆครับสำหรับตัวละคร Kachina ครับ แล้วก็พรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายนะครับผมหาก Kachina เนี่ยมีการตอบโต้กับกลไกที่เป็นโฟจิสตัน item ต่างๆจะมีการฟื้นฟูพลังกายให้ด้วยและ Kachina เองจะสามารถแสดงของพิเศษของ Natlan ในตัวของ minimap ได้ครับ จากที่เราเห็น skill กันไปทั้งหมดนะครับในเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นี้เรามาวิเคราะห์ตัวละครสรุปให้ทุกคนฟังกันดีกว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับตัวละครนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่ง damage รองแล้วก็สามารถเล่นมาเป็น damage หลักได้ประมาณหนึ่งแต่หลักๆเลยครับผมเชียร์ไปทางแค่วางลูกข่างแล้วสลับตัวออกพอแล้วไปเป็น damage รองดีกว่า ความโดดเด่นของตัวละครนี้ก็คือการใช้ค่าพลังป้องกันแล้วก็มาทำ damage ติด cri ได้ปกติ มี damage ประมาณหนึ่งครับไม่ได้รุนแรงมากมีความเป็น damage รองสามารถวาง skill แล้วสลับตัวออกได้ และตัวละครนี้จะดีมากๆกับการเอาไปใช้สำรวจเมืองใหม่เมืองไฟของเรา Natlan ครับ ส่วนข้อควรระวังนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยเล่นไปพักใหญ่ๆเนาะก็จะรู้ว่า Kachina เนี่ย damage ของเขาอาจจะไม่รุนแรงมากนัก ถ้าจะหวัง damage จากน้อง อันนี้ผมคิดว่าตัดทิ้งได้เลย และสิ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าพอพยายามที่จะพาเขาไปเป็น damage หลักนะครับ วง skill ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้กว้างมากนักนะครับ และยิ่งอยู่นอกพื้นที่ของ Natlan เราจะสังเกตว่า skill จะหมดไวมากๆ กระโดดได้ ห้าหก ครั้งก็หมดแล้ว การจัดทีมของตัวละครนี้ด้วยความที่เขาเนี่ยณ ซี ศูนย์ ไม่ได้มี buff อะไรให้กับตัวละครอื่นเลย ก็ไม่ค่อยไปส่งเสริมอะไรทีมมากนัก เป็นธาตุหินซะอีก ในตัวของ skill ulti ครับก็ฟื้นฟูพลังงานธาตุค่อนข้างยาก ต้องใช้กลุ่มดาวมาช่วย หรือว่าใช้ตัวของ artifact มาช่วย และสุดท้ายครับคือตัวของ skill เนี่ย cooldown skill ค่อนข้างนานครับ การวางลูกข่างก็ไม่ต่อเนื่อง อาจจะต้องมีกลุ่มดาวมาช่วยครับ ดังนั้นเราก็ต้องเลยมาต่อกันที่หัวข้อถัดมากับกลุ่มดาวครับผม เรียกว่ากลุ่มดาวเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้ Kachina ดูดีขึ้นมาอีกเยอะๆเลยครับ เริ่มที่กลุ่มดาวที่ หนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ Kachina ขึ้นหรือว่าลงลูกข่างนะครับ หากมีการตกผลึกอยู่ในสนาม ตัว Kachina เนี่ยจะดูดผลึกเข้ามาที่ตัว แล้วก็ได้การฟื้นฟูพลังงานธาตุให้ตัวเองด้วย สาม หน่วย โดยฟื้นฟูได้ทุกๆ ห้า วินาทีนะครับ ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ สอง หากเราใช้ skill ulti ครับ จะมีการฟื้นฟูค่าวิญญาณราตรี ยี่สิบ หน่วย และหากเราเนี่ยยังไม่ได้กด skill ธาตุเรียกลูกข่างออกมา การกด skill ulti จะเป็นการเรียกลูกข่างออกมาทันทีครับ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากๆครับ เพื่อนๆอาจจะรอตอนที่ลูกข่างเนี่ยใกล้ๆหมด แล้วก็กด skill ulti เติมไป อันนี้ก็จะทำให้ลูกข่างอยู่ในสนามไปอีกนิดนึง พอที่จะวนกันไปวนกันมาได้ครับสำหรับตัวของกลุ่มดาวที่สอง ถัดมาที่กลุ่มดาวที่สามครับ เพิ่มเลเวล skill ธาตุสามขั้น กลุ่มดาวที่ สี่ เจ้าพื้นที่วงของ skill ulti นะครับ จากเดิมเนี่ยความสามารถของเขาคือเพิ่มระยะของ skill ธาตุให้มันกว้างขึ้น การกระโดดจึ้งจึ้งจึ้งเนี่ยให้มันกว้างขึ้น แต่ในกลุ่มดาวที่ สี่ ครับ จะทำให้ Kachina เริ่ม buff ทีมได้แล้วครับ หากอยู่ในวงของ skill ulti นี้ หากมีศัตรูอยู่ในพื้นที่นี้ยิ่งมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่ง buff ค่า defense ให้กับทีมมากขึ้นเท่านั้น โดยสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ ตัว buff ค่าพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถัดมากลุ่มดาวที่ ห้า ครับ เพิ่มเลเวล skill ulti สามขั้น กลุ่มดาวที่ หก เมื่อไหร่ก็ตามมีการสร้างโล่ในทีมนะครับผม หรือว่าการถูกแทนที่ด้วยโล่ หรือว่าถูกทำลายก็ตาม มีการเปลี่ยนแปลงของโล่เกิดขึ้น Kachina เนี่ยจะทำ damage เสริมครับ เป็น damage ธาตุหินเพิ่ม โดยจะแรงอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังป้องกัน เกิดได้ทุกๆ ห้า วินาที เห็นกลุ่มดาวกันไปครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยถ้าเกิดว่าแนะนำให้ปั้นตัวละครนี้เลยจริงๆ ซี ศูนย์ เนี่ยก็พอเอามาวิ่งเล่นได้ครับ ซี สอง ในการเรียกลูกข่างตอน skill ulti ใช้ง่ายขึ้น ซี สี่ ทำให้ตัวละครนี้มี buff ซี หก เป็น damage รองที่ดูเป็น damage รองมากขึ้น เพื่อนๆเลือกเปิดกันตามกำลังทรัพย์เลยครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact มาเปิด Kachina เพิ่ม อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ เรามาที่หัวข้อถัดมากันดีกว่ากับการจัดทีมให้กับ Kachina ครับ โดยทีมที่น่าสนใจนะครับผมมาที่ทีมแรกกับทีมของนาเวีย ในทีมนี้ผมจะใส่เป็นนาเวีย Kachina เบนเนตแล้วก็ฟูรินะ โดยผมเนี่ยจะเปิดสนามด้วยตัวของ skill ulti ของนาเวียนะครับผมเพื่อเก็บกระสุน เอาฟูรินะออกมา buff ครับ จากนั้นก็ใช้เบนเนต buff แล้วก็วาง skill Kachina ลงไปเพื่อให้เกิดการติดหิน วางลูกข่างลงไปแล้วสลับตัวออกได้เลย และสลับมาเป็นนาเวียก็ยิงออกไปแบบนี้ครับ ซึ่งก็จะมีการติดหินช่วยมาจากตัวของ Kachina โดยหลักๆในทีมนี้ Kachina อาจจะมาเป็นตัวติดหินช่วยๆเฉยๆ เก็บผลึกช่วยทีมแบบนั้นครับ ทีมนี้เนี่ยใจความสำคัญเนี่ยก็จะไปอยู่ที่เรื่องของตัวละครติดธาตุจะเป็นฟูรินะก็ได้จะเป็นเชียงหลิงก็ได้ครับ ถัดมาทีมที่สองครับสำหรับทีมพลังป้องกันกันบ้าง ทีมนี้ก็เรียกว่าเหมาะมากขึ้น และจะยิ่งเหมาะขึ้นไปอีกถ้าเกิดว่ามี ซี สี่ นะครับ โดยทีมนี้ผมจะใส่เป็นอิโตะ Kachina โกโลแล้วก็เป็นเน็ตตัวละครสี่ดาวหมดเลย ส่วนตัวอื่นๆนะครับผมเพื่อนๆสามารถสลับอิโตะไปเป็นโนเอลก็ได้โกโลก็ไปเปลี่ยนเป็น damage รองเลยก็ได้อย่างเช่นชิโอริอัลเบโดแบบนี้ฟูรินะก็เลือกใช้ระหว่างฟูรินะเบนเน็ตแบบนั้นได้เหมือนกันสำหรับทีมพลังป้องกันนี้นะครับผม ผมก็จะเปิดสนามด้วย เอาโกโลเนี่ยมา buff ก่อนนะครับ แล้วตามด้วย Kachina จุดนี้ Kachina จะได้ใช้ buff ของโกโลด้วย หลังจากนั้นครับเราก็ buff ตัวของเบนเนตแล้วก็เอาอิโตะออกมาทำ damage ได้เลยครับ ซึ่งในทีมนี้เนี่ยหน้าที่ของ Kachina ก็เป็นเพียงแค่การทำ damage หินเสริมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการ buff พลังป้องกันกรณีมีกลุ่มดาวสี่ครับ และถัดมาที่ทีมสุดท้ายของเรานะครับผม กรณีที่ใครเนี่ยอยากเห็น Kachina ทำ damage แบบแรงๆ ลองเอา Kachina มาเป็น damage หลักแบบ full buff กันบ้างนะครับผม ผมใส่ทีมเป็น Kachina จงลี่โกโล แล้วก็ฟูรินะนะครับผมโดยเราเนี่ยจะเริ่มจากการเปิดเกาะโปก่อน เอาฟูรินะออกมา buff ครับ แล้วก็ตามด้วยตัวของโกโล โดยการทำ damage ของ skill ulti ออกไป กินอาหารกินยาเต็มเลย ก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ครับ เวลากระโดดดึงดึงดึงทีนึงเนี่ยก็ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพัน แบบนี้ เวลาเอาไปตีมอนหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็แอบสะใจอยู่เหมือนกันนะครับผม นี่ สาม ตัวแบบนี้กระโดด สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพัน รัวๆไปแบบนี้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าทีมนี้ผมแบบอัด buff อัดอะไรเต็มที่แล้วนะ ได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยเชียร์การเล่นน้องเป็น damage หลักเท่าไหร่ แต่ว่าใครเอามาเล่นสนุกสนุกแบบนี้ก็ทำได้ครับ ถัดมาที่หัวข้อถัดมากับคำถามพบบ่อยประจำ Kachina คำถามแรกเลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเป็นตัวละครสี่ดาว แล้วแจกฟรีแบบนี้ทุกคนมีคำถามแรกทุกคนจะถามว่าปั้นตัวละครนี้คุ้มไหมครับคำตอบของผมนะครับผมขอตอบแบบตรงไปตรงมาว่า ไม่คุ้มนะครับผม ไม่เชียร์ปั้นตัวละคร Kachina มาเพื่อใช้งานในมุมของ damage หรือว่า gameplay เท่าไหร่ แต่จะเชียร์ให้เอามาใช้ในการสำรวจโลกเป็นหลักครับ เขาเนี่ยไม่ค่อยส่งเสริมทีมเท่าไหร่ damage รองก็น้อย buff ก็น้อย เลยยังไม่เชียร์ครับคำถามถัดมามีกลุ่มดาวอะไรล่ะควรเริ่มปั้น ก็จะย้อนไปที่คำถามแรกครับผมว่าไม่เชียร์ตั้งแต่แรกก็เลยคิดว่ากลุ่มดาวอะไร ถ้าคิดว่าจะปั้นมาสำรวจโลกก็ปั้นได้ครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Kachina อีกก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้นะครับ ถัดมาที่หัวข้อสุดท้ายของเราครับสำหรับการจัด tier list ให้ตัวละคร Kachina ครับ โดยภาพรวมแล้วผมขอให้ไว้ที่ tier B ที่ตำแหน่ง damage รองครับผม นั่นแหละครับ ก็ตามที่ผมว่าไปว่าเอาน้องเนี่ยมาช่วยทำ damage เสริมได้นิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าจะหวังแบบโอ้โหเป็น meta ตัวเก่งเลย ตัวละครนี้ยังไม่ตอบโจทย์นั้นนะครับ เอาน้องขี่ลูกข่างสำรวจโลกเนี่ยก็ฟินแล้วทุกคน และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปรีวิว Kachina ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวละครนี้หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นคลิปรีวิวกันมา หรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ลองเล่นแล้วมาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยสิบ Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็น้อง Kachina ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.